คำศัพท์ HSK หก พร้อมตัวอย่างประโยคค่ะ เรามาเริ่มคำแรกกันค่ะ 当选当选ได้รับการเลือกตั้ง ตัวอย่างประโยค他再次当选党主席เขาได้รับเลือกเป็นประธานของพรรคอีกครั้งหนึ่ง คำต่อมา 档案档案แฟ้มเอกสาร ตัวอย่างประโยค这份珍贵的档案这份珍贵的档案แฟ้มเอกสารที่ล้ำค่าชุดนี้ คำต่อมา 档次档次ระดับขั้น ตัวอย่างประโยค他们俩的中文水平不在同一个档次上ระดับความรู้ภาษาจีนของพวกเราสองคนไม่ได้อยู่ในลำดับเดียวกัน คำสุดท้าย 导弹导弹ขีปนาวุธ ตัวอย่างประโยค中程导弹中程导弹ขีปนาวุธพิสัยกลาง